ท่านผู้ชมครับเพลงนี้มีความ ต่างไปจาก original ดั้งเดิมก็คือว่ามีนักร้องนำที่ได้รับเชิญมาร้องนะครับในฐานะที่เป็นนักร้องคู่อยู่กับวงไหมไทยมานานนะครับเธอก็คือสุภัทราอินทรภักดีโกราชนะครับเป็นนักร้องที่เสียงแม่นยำแล้วก็ มีความไพเราะสดใสนะครับเป็นนักร้องซึ่งกลุ่ม audiophile เนี่ยค่อนข้างชอบกันมากนะครับเพราะว่าเธอร้องได้ ดีมากแล้วก็ได้อารมณ์ของเพลง ในเพลงนี้เนี่ย เรา mastering กันหลายครั้งเท่าที่ผมจำได้นะครับเพราะว่า ตอนที่เราบันทึกเนี่ยเราก็พยายามที่จะทำให้เสียงของคุณสุภัทราซึ่งแต่เดิมเนี่ยบางทีเวลาที่เราจัดวงใช่ไหมก็คุณสุภัทราอาจจะดูลึกไปหน่อยเอ๊ะมันจะขึ้นมาข้างหน้าอีกสักนิดดีไหมอะไรเงี้ยคือคือโดยเครื่องไม้เครื่องมือเราสามารถทำได้แต่เราก็อยากให้มันเป็นธรรมชาติอย่างที่สุด ในที่สุดเนี่ยเสียงของคุณสุภัทราซึ่งซึ่งฟังแรกๆเนี่ยดูเหมือนว่ามันมันจมไปกับเสียงดนตรีสักเล็กน้อยเพราะว่าในการที่เราบรรเลงจริงๆเนี่ยบางทีชิ้นดนตรีต่างๆเนี่ยมันจะมี สโคปหรือขอบเขตที่ที่ค่อนข้างจะใหญ่โตกว่าเสียงคนร้องได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเพลงนี้เราจึง พยายาม mastering เพื่อให้เสียงของคุณสุภัทรา อินทรภักดีโคราชเนี่ยเธอโดดเด่นขึ้นมาแต่ไม่ได้โดดเด่นมากเกินไปให้เหมือน original ของที่ที่วงนั่งเล่นนะครับเขาร้องเอาไว้ก็คือ เป็นเพลงที่แสดงถึงความห่วงใยก็จะไป เนิบนาบแล้วก็มีความไพเราะแต่อย่างไรก็ตามในเรื่องของ Imagine หรือเรื่องของ stage หรือของเวทีที่ทาง Sound Engineer บันทึกเนี่ยต้องถือว่าก็โดดเด่นเช่นเดียวกันนะครับเป็นเพลงที่ อาจารย์ธนูบอกว่าเพลงนี้อยากให้คนรู้สึกสนุกฟังแล้วห่วงใยกันแล้วมีความรู้สึกว่าอยากจะออกมาเต้นรำด้วยกันอะไรประมาณนั้นนะครับเดินทางไปด้วยกันจะรีบจะร้อนไปไหนนะครับเนิบๆไปเรื่อยๆไปได้นานกว่าเร็วเกินไปเราก็เหนื่อยนะการจัดวงดนตรีที่จะต่างออกไปนะครับก็คือแผนผังของ Sound Map ท่านจะเห็นว่ามันจะคล้ายๆกับเพลงรักใหญ่กว่าโลกทั้งใบนะครับสิ่งสมมุติน้ำหวานเพลงรักจริงไม่มีวันจางแล้วก็คนดีไม่มีวันตายกับเพลงเนี้ยก็คือเพลงน่านเนิบๆเนี่ยจะมีวิธีการวางตำแหน่งชิ้นดนตรีเนี่ยใกล้เคียงกันไม่เหมือนกันทีเดียวแต่จะใกล้เคียงกันเพราะว่าเราเริ่มมีเครื่องสายนะครับเครื่องสายเข้ามาเครื่องสายก็มีไวโอลินวิโอลาเชลโลนะฮะก็คือถ้าเราฟังดีๆเราจะรู้สึกว่า image ของไวโอลินเนี่ยมันจะมีการรวมกันและแยกกันไม่กระจุกตัวนะครับก็คือไวโอลินหนึ่งเนี่ยจะอยู่ซ้ายมือแล้วก็ไวโอลินสองจะอยู่ขวามือคือคือ scope ประมาณนี้นะครับไม่ได้ออกไปไกลมากนะครับเพราะว่าไกลออกไปจะเป็นคองก้าอยู่ด้านขวาแล้วก็มี electric piano อยู่ซ้ายนะฮะถ้าท่านฟังดีๆจะจะสังเกตเห็นได้นะครับแล้วก็ในส่วนของ วิโอลานะครับกับเชลโลเนี่ยจะอยู่ชิดกัน วิธีการ arrange เพลงเนี่ยอาจารย์ดนูกับทางวงนักเล่นคงต้องมองแล้วล่ะว่าทำยังไงถึงจะให้ในความกลมกลืนเนี่ยมีความเขาเรียกว่าไม่เชิงขัดแย้งคือจะเป็นลักษณะเสริมซึ่งกันและกันนะครับเดี๋ยวชิ้นนี้โดดเด่นเดี๋ยวชิ้นนี้ผ่อนเบาไปบ้างนะครับตรงนี้มันจะทำให้เพลงเกิดความสวยงามขึ้นมาและจังหวะเนี่ย แม้ว่าจะไม่เร็วไม่ช้านำนาบเนิบเนิบนะฮะไปเรื่อยๆยะงานยะการไปเรื่อยๆนะแต่ว่ามันก็จะมีความสวยงามอยู่ในตัวโดยเฉพาะเสียงของคุณสุภัทราเนี่ยเธอไม่ได้ร้องแบบ full up เต็มสเกลก็คือเป็นเสียงที่แบบต้องการที่จะเร่งเร้าร้องตามอารมณ์ของเพลงเลยคือน่านเนิบเนิบไปเรื่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นเพลงนี้เป็นเพลงที่ฟังได้ทั้งความไพเราะฟังได้ทั้งความห่วงใยซึ่งกันและกันแล้วก็เวทีเสียงค่อนข้างจะกว้างลึกนะครับโดยเฉพาะในส่วนของชิ้นดนตรีต่างๆนี่นะครับจำพวกเครื่องเป่าเนี่ยมันจะอยู่บนหรืออยู่ลึกเข้าไปทางทางด้านซ้ายควบกับทางคลาริเนตด้วยนะครับเพราะฉะนั้นฟังดีๆครับท่านจะได้ยินชิ้นดนตรีแต่ละชิ้นเนี่ยเขาแสดงความเป็นพระเอกพระรองของเขาเนี่ยอยู่ด้านหน้าด้านหลังเนี่ยนะมันก็จะมีความสุขในการฟังมากกว่าการที่เราจะฟังเพลงแล้วผ่านไปลองฟังเที่ยวที่หนึ่งแล้วลองฟังเที่ยวที่สองฟังเที่ยวที่สามเนี่ยท่านจะได้อะไร มากแล้วก็เพิ่มขึ้นในอัลบั้มรักใหญ่กว่าโลกทั้งใบนะครับนี่คือคือความตั้งใจที่อยากให้ท่านเห็นว่า ดนตรีสวยงาม เพลงไพเราะแล้วก็การบันทึกเสียงยอดเยี่ยมอีกด้วยครับ
จะรีบไปไหน